เรื่องราวของพระอาจารย์มั่นตอนนี้ เป็นเรื่องราวของการออกเดินธุดงค์ แสวงหาธรรม อันเป็นที่หลุดพ้น ไม่ว่าจะเป็นป่าเขาลำเนาไพร หรือว่าอันตรายแค่ไหน ท่านก็ไม่ย่อท้อ ท่านพระอาจารย์มั่นได้มุ่งมั่นเพื่อที่จะพ้นแห่งแดนทุกข์อย่างแน่วแน่ ด้วยใจอันเช่นนี้แล้ว ท่านจึงภาคเพียรบำเพ็ญกุศลอย่างถึงที่สุด ก็จะมีการจาริกธุดงค์ไปสถานที่อันวิเวก ตามป่าเขาลำเนาไพร อาศัยเถื่อนถ้ำหรือเงื้อมผา เพื่ออบรมตนเอง ค้นหาธรรมอันเบื้องสูง ซึ่งเป็นภาวะธรรมที่พระพุทธองค์ยึดถือและบรรลุมาแล้ว ในครั้งนั้นท่านพระอาจารย์มั่น มีเพื่อนสหธรรมิกชื่อมั่นเหมือนกัน ชื่อเดียวกับท่านเลย ต่อมาท่านมั่นผู้นี้กลายเป็นเจ้าอาวาสวัดประทุมวนาราม อำเภอประทุมวัน จังหวัดกรุงเทพมหานคร และมีสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นเทพ คือพระเทพมงคลปัญญาจารย์ ท่านพระอาจารย์มั่นกับท่านเจ้าคุณ มีจุดหมายหรือมีเป้าประสงค์อันเดียวกัน คือมีความปรารถนาภาคเพียรบำเพ็ญธรรมไปตามป่าเขาลำเนาไพร โดยไม่เคยเกรงกลัวต่อความตายใดๆทั้งสิ้น ท่านทั้งสองได้ตกลงร่วมกันก็ออกจาริกธุดงค์ไป ก็ถือเอาป่าเป็นสำคัญ ป่าใด หรือว่าเขาใดที่เป็นสัปปายะ ท่านทั้งสองก็ได้หยุดปักกลด แยกกันทำความเพียรทุกอริยบถ ยืนเดินนั่งนอนตลอดทั้งกลางวันกลางคืนไม่มีลดละ ครั้นพอจะเกิดความเคยชินต่อสถานที่ ท่านทั้งสองนั้นก็ได้เดินทางต่อไปอีก ท่านพระอาจารย์มั่น และท่านเจ้าขุนเทพมงคลปัญญาจารย์ ท่านทั้งสองได้จาริกธุดงค์ไปเรื่อยๆ ตามเส้นทางที่ท่านเดินไปนั้น ก็คือป่าดงดิบที่มีอันตรายน้อยใหญ่ รออยู่ข้างหน้า ภูเขาทั้งน้อยทั้งใหญ่ การเดินทางจาริกธุดงค์ไปบนดอยสูงของท่านทั้งสอง ก็ผ่านไปเรื่อยๆ มีผู้คนอาศัยอยู่เพียงประปรายเท่านั้น เป็นชาวป่าชาวดอย ต่างเผ่า ต่างภาษา พูดจากันไม่ค่อยจะรู้เรื่อง แต่ผู้คนเหล่านี้ก็เป็นคนมีศีลธรรม ได้แบ่งปันอาหารนำมาถวายแก่พระธุดงค์กรรมฐานทั้งสองรูป พอที่จะประทังชีวิตตลอดรายทางที่ผ่านมา แต่ก็มีหลายครั้งหลายคราที่ท่านทั้งสอง ไม่ได้พบปะผู้คนเอาเสียเลย หรือบางครั้งก็วนเวียนอยู่ในป่าหาทางออกแทบไม่ได้ หากแต่ความทุกข์เหล่านี้นั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญ และไม่ได้กระทบกระเทือนต่อดวงจิตอันแน่วแน่มั่นคงของท่านทั้งสองแม้แต่น้อย ดวงจิตของท่านทั้งสองยังสว่างเบิกบานในธรรมทุกขณะ ต่อมาท่านพระอาจารย์มั่น และท่านเจ้าคุณเทพมงคลปัญญาจารย์ ได้จาริกธุดงค์ไปยังเขตพม่า ก็พากันจาริกธุดงค์เข้าไปเรื่อยๆ กระทั่งถึงเมืองหาง ชาวบ้านเหล่านี้ส่วนมากเป็นชาวไทยใหญ่ พูดจาภาษาไทยพอที่จะรู้เรื่องกันบ้างไม่กี่คำ ชาวบ้านไทยใหญ่เห็นท่านทั้งสองแล้ว ด้วยความสงบสำรวมน่าเลื่อมใส ก็นิมนต์ให้ท่านพักชั่วคราวที่นี่ ท่านทั้งสองก็รับกิจนิมนต์นั้น ระหว่างอยู่ที่นั่น ท่านทั้งสองก็ได้สังเกตว่า ชาวบ้านชาวไทยใหญ่หรือผู้คนแถวนี้ น่าจะเป็นคนมีศีลธรรมน่ายกย่องไม่ใช่น้อย ไม่มีการลักขโมย หรือทรัพย์สินเงินทองของกันและกัน หรือของผู้อื่นเลย ดูได้จากร้านค้าร้านขายที่วางอยู่เป็นเรียงราย มีแต่สินค้า พร้อมกับราคาสินค้าปักไว้ สินค้าที่วางจำหน่าย บอกราคาติดไว้ผู้ซื้อต้องการสินค้าใด ก็หยิบไปพร้อมกับจำนวนเงินที่วางไว้ตามราคา แล้วก็หยิบสินค้านั้นๆไป ไม่มีใครเลยที่จะฉกฉวยโอกาส หยิบเอาสินค้าติดมือไปเฉยๆ เป็นที่น่าสนใจอย่างยิ่งคือพวกเขาไม่ว่าผู้หญิง ผู้ชาย ลูกเล็กเด็กแดง หน้าตาค่อนข้างสะอาดผ่องใส หาผู้ใดผู้หนึ่งที่จะมีความหม่นหมองคลองเศร้าอมทุกข์แทบไม่มีเลย ท่านทั้งสองใคร่รู้เหมือนกันว่าพวกเขาเหล่านี้ มีธรรมอันใดหนอกำกับกายกำกับใจ จึงได้มีศีลธรรมงดงามปานนั้น หากแต่ขัดข้องด้วยการสื่อภาษาในการประกอบกัน หรือสื่อสารกันกับพระอาจารย์มั่นและท่านเจ้าคุณ คือพูดจากันไม่รู้เรื่อง แต่ท่านทั้งสองมีจิตใจที่จะบำเพ็ญเพียรเป็นสำคัญ จึงไม่ยึดติดอยากรู้อยากเห็น หรืออยากสนิทสนมกับผู้ใดผู้หนึ่งเป็นพิเศษ ช่วงที่อยู่ในเมืองหางเป็นเวลาอันควรแล้ว ท่านทั้งสองก็เดินทางต่อไป คราวนี้บ่ายหน้าไปกราบนมัสการพระมหาเจดีย์ชเวดากอง พุทธสถานอันยิ่งใหญ่ที่สุดของชนชาวพม่า และเป็นที่สุดแห่งความเคารพบูชาของชาวพม่าอีกเช่นกัน ท่านทั้งสองจาริกธุดงค์บำเพ็ญผ่านป่าเขาลำเนาไพรเรื่อยๆ เพื่อหาทางหลุดพ้นจากกิเลสทั้งหลายทั้งปวง ระหว่างทางนั้น สรรพสัตว์ป่าเขาก็มีชุกชุมตลอดรายทาง สัตว์ร้าย เช่น เสือ ช้าง งูจงอาง กระทิง หมี ก็มีให้เห็นและสวนทางกันอยู่เสมอ แต่ก็แปลก ไม่มีสัตว์ป่าตัวใดแสดงอำนาจดุร้ายกระหายชีวิตต่อท่านทั้งสอง ประหนึ่งพวกมันยังรู้ว่า พระธุดงค์กรรมฐานสองรูปนี้ไม่ได้มีอันตรายต่อพวกมัน อีกทั้งบารมีธรรม ซึ่งท่านปฏิบัติและเคร่งครัดอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก ประหนึ่งเป็นความร่มเย็นที่โทสะโมหะของสัตว์หลายทั้งหลายมิอาจผุดออกมาได้ การธุดงค์อยู่ประเทศพม่านี้ ท่านพระอาจารย์มั่น ได้พบปะอาจารย์ซึ่งเล่าลือกันว่าเก่งในการสอนและปฏิบัติพระกรรมฐานหลายรูป และท่านได้เข้าไปขอความรู้แนวทางการปฏิบัติ เพื่อให้ได้ความกระจ่างในอรรถในธรรม และปัญหาเกี่ยวกับการปฏิบัติทางจิต เว้นแต่อรรถกถาซึ่งได้รับมา ก็ไม่ได้ทำให้ท่านกระจ่างแจ้ง อีกทั้งยังไม่มีคณาจารย์รูปใด หรือมีอาจารย์คนใด ชี้ช่องแนวทางพ้นทุกข์ หรือความรู้เบื้องสูงขึ้นไปให้กับท่านได้ ดังนั้น การจาริกธุดงค์ของท่านพระอาจารย์มั่น หลังจากกราบนมัสการพระมหาเจดีย์ชเวดากองแล้ว ท่านจึงตัดสินใจกลับประเทศไทย ทว่าปีนั้นใกล้ถึงการเข้าพรรษาเต็มที่แล้ว ประมาณว่าคงข้ามชายแดนไปไม่ทัน ท่านจึงเลือกจำพรรษาอยู่ที่สำนักสงฆ์บนเขาแห่งหนึ่งของเมืองมะละแหม่ง สำนักสงฆ์แห่งนี้มีพระภิกษุชาวพม่าเพียงรูปเดียว แต่ก็มีกุฏิเพียงพอที่จะบังแดดบังฝน ให้พระกรรมฐานทั้งสอง เร่งทำความเพียรอย่างอุกฤษตลอดพรรษานั้น